สวัสดีค่ะซดซาลีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อง Mai ChiangTung นะคะ วันนี้นะคะใหม่กับน้องหอมหนุ่มนะคะ ก็ได้มาอยู่ที่วัด
พระแก้ว
พระแก้วนะคะ อยู่พระแก้วตรงนี้นะคะที่ ที่เราเข้ามาไม่ถึงสักทีนะคะแต่วันนี้เราเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าจะเข้าได้ไหมว่าทางวัดจะให้เข้าไหมวัดพระแก้วข้างในนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วัดที่นี่นะคะเป็นวัดของ เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะที่สร้างไว้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น่าจะปัจจุบันนี้น่าจะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แต่วันวันนี้เรามาเห็น <laughs> ก็มีโอกาสดีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าจะได้เข้าวัดพระแก้วไหมนะคะ โอเคค่ะ เราก็มากับน้องหอมหนุ่มนะคะ
กราบงามสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตรงข้างหน้านี่คือวัดอะไรคะ
<laughs> พระทกคง
วัดหัวขวงนะแกล้งน้องหอมหนุ่ม
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> แกล้งถาม แกล้งถาม <laughs> ไปเลยค่ะ เราจะไปดูนะคะ แต่วัดพระแก้วที่นี่ก็ไม่มีเณรหรือว่าพระนะคะ
เจนี่พี่พี่
ไปกันนะสาธุ
ขอว่าถ่ายรูปค่ะ
ขอมาถ่ายรายการนิดนึงนะคะ มีน้ำบ่อด้วยนะคะ มีน้ำบ่อ
สิบสองนาทีเลย
เนี่ย โอ้ศิลปะ
อ๋อ
ประตูวัดนะคะ น้องนาเสีย
โอ้นี่นี่นี่หลวงพี่เขาอยู่ทางนี้
ไปนอ อืม เราจะไปสอบถามแล้วนะคะ
อุ้ยน้ำโบ
อันนี้คือพระธาตุนะคะ พระธาตุจะอยู่ข้างหลังวัดนะคะ
โอ้มันมากเลยพี่ตรงนี้สิ
นี่น่าจะเป็นโฮงนะคะ เป็นโฮงสองชั้นนะคะ น้ำบ่อด้วยเดี๋ยวเราไป อ๋อ เดี๋ยวเราไป ไฟสาค่ะ
คืออะไรอยู่อ่ะ
อะไรอยู่อะ อ๋อ เข้าอะไรอยู่เนาะ อ๋อค่ะ <laughs> ไฟสาค่ะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะไปนะคะ เรา
อุ้ย
เราก็ได้มาอยู่ที่
เนี่ยพี่ดูสิ
<laughs> อยู่ที่วัดพระแก้วแล้วนะคะ คือ วัดพระแก้วเป็นวัดที่
อุ้ย ดูก่อน
ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเปิดนะคะ
เนี่ย
เอ้ย อู้จังมีใบเฮงนะ
เมีย
มีไหม
เมีย
ไปพี่เร็วไปทำบุญทางในกัน
ไป
<laughs> อ๋อ เป็นเจ้าอาวาสปีนี้
อ๋อ
จีน ไปค่ะ อันนี้คือ วัด คือวัด
ค่ะ
อันนี้คือพระธาตุ
พระธาตุเจดีย์
พระธาตุเจดีย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ น้องหอมเข้ามาครั้งแรกเองนะ
ครั้งแรกเลยพี่ก็ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเอง ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน
เหมือนเราโกกันได้ยินก็ไม่รู้
ครั้งแรกนะคะตื่นเต้นนะคะ
แต่แล้วค่ะ โอ้ยพี่ อุ้ย
อ๋อ
ห้องน้ำอ่ะ
โอ้ห้องน้ำนะคะ
โอ้
ห้องน้ำโดยลักษณะเป็น <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ มันงึกงึกงักงัก มันเริ่มงึกงักงัก
พี่เอาอันเอาอันเก่าใจอย่างที่ไว้เด้อเนอะ
นอ
เออใจเก่าอะ
เอออะไร เออ
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่ ห้องอะไรก็ไม่รู้
อ๋อที่เป็นห้องนั่นจ้ะ
ห้องนอนนอ
วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โชคดีโชคดีเราได้มาเห็น วัดพระแก้วนะคะ สุดยอด ก็มีพระอาจารย์จะเปิดประตูให้นะคะอ๋อค่ะ
เฮ้ยพี่ประตูไม้หมดเลยอะ
โอ้
นี่ประตูไม้หมดเลยพี่
อันนี้กองใจนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในวัดแล้วนะคะเราไปไหว้ก่อนไป
ไปก่อน
โอ้มีตุงด้วยนู่นเนี่ย คือบริจาค เอ้ยมีวัดพระแก้วแต่ก็นั่นเนาะ
นี่สัตว์ไปทางนี้อยู่นี่ สัตว์ไปทางไหนอยู่เนี่ย แล้วโอไปยังไงวะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในวัดแล้วนะคะ อันนี้คือวัดพระแก้วนะคะวัดพระแก้วที่เชียงตุงนะคะมี มี มีพระแก้วมรกตด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะถ่ายใกล้ๆนะ พระพุทธรูปองค์สวยงามมากๆนะคะ องค์สวยจริงๆค่ะ น้องใหม่กับน้องโฮมหนุ่มเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ๋อตู้หยอดเงิน
เจอ เข้ามาครั้งแรกเป็นยังไงรู้สึก
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นวัดที่ผู้คนมาเข้าชมน้อยมากนะคะ ที่จะได้เห็นนะคะ
นี่มันเป็นสื่อสารอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ยังเสือสาดเลยเนาะ
โอ้วันนี้เป็นแต่ทั้งอ่ะ
อ๋อทีนี้มีแต่นสังแล้วเนาะมีแต่นสังได้กันเนาะเอ้ยเป็นอันนี้เป็นเจ้าภาพด้วยเนาะ
จริง
เจ้าภาพจ้ะเนาะมีตีหนังอันนี้ที่นี่
โอ้
ข้างหลังจะมีพระธาตุนะคะ พระธาตุเจดีย์ข้างหลังนะคะ
พี่ มันมีลายอักษรจังหวัดเนาะ
นี่นี่
มีลายอักษรอ่ะโนนแบบนั้นโนนแล้วพาตนา
นี่นี่
นี่ไง
อ๋อแต่เนาะ
เออดู
ที่เป็นเจ้าภาพเจ้านางเลยเนาะเปิ่นเฮ็ดอันเหมือนกับเจ้าภาพเลยเนาะ
การนั่งนอกอะกาตัว เออ
นี่นะคะ
โนมีกาตัว
มีกาโตนะเนาะ
กาตัวการนั่งนอก
เตียนวัดพระเจ้าหกโขงนั่นน่ะ ที่วัดพระเจ้าหกโขงเนาะวัดไม่ใช่วัดพระเจ้าหลวง
ใช่ค่ะ
วัดพระเจ้าหลวงนะคะ
มีเก็บพักกันนะเนาะ
อืม อันนี้จะเป็น อ๋อ เป็นชาวบ้านที่จังตะนเนาะ
อ๋อ
เปิ่นมีติดศิลปะเจ้านี่ไม่เจ้าเมืองเรานี่
โอ้นี่ไง เออจะไปอยู่โอ้ย
เป็นเจ้าเมืองนะคะที่
มา
กับสมัยเจ้าฟ้านะคะ ที่ว่างนุปนาเฮ้ยนะเอ้ย
เฮ้ยมันจะเดี๋ยวเขาแค่นี้
เนาะไททันน่ะเนาะใจเขาก็เนาะ
เนี่ยพี่
รู้สึกโชคดีมากนะคะ
เนี่ย ข้างล่างเนี่ย
เอ๊ะอ๋อ
ตรงค่ะ
นี่เสียงเจือจริงเนาะข้างๆนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหลังนะคะเอ้ยเป็นรถอะไรเยอะเนาะอะไรจะเนาะ
น่าจะอะไรอยู่
โอ
โอ้
้
นี่ไง
มีมดในเขียนไว้จังมดในเนาะ
โอ้ใจหวานตรงนี้ไงนี่
เอ๊ะอ๋อนี่ข้างหลังพระพุทธรูปนะคะ
เฮ้ยมีตัวตัวตัวหนังสือหากันเลยเนาะ
เอ๊ะมัน
ตัวเนื้อเนาะตีพาไปหวาน
อ๋อคิดว่าก็
ฮะตัวตีฮะ
ฮะ <laughs> จะบอกอะไร บอกไว้ใช่ไหมเอ้ยตัวนี้เนาะ
อุ้ยหาหกหกห้า
หืม
หาหกหกห้านี่
มันเขียนมาซื้อเขา
โน่โน่นี่หกโน่
อันนี้เขาอะ
เออโน่
จริงๆนะ
ตัวดีแล้วโน่จะสื่อจะสื่อตัวตัวจะม้วนเลยข้างล่าง
สายตาพี่ดูสายตาพี่ก่อนไหม
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
พี่มองไม่เห็นนะนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูศิลปะที่นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นหน่อมกับสมัยเมื่อก่อนเตี่ยดูนี่เป็นเขียนศิลปะไว้ที่นี่มันในหน่อ
โอ้หวานตรงที่
อันนี้นะคะ
บัตรเนี่ยมันมาตาที่หัวสองพันสิบนี่
เฮ้ยมีมัดมือมัดทั้งเสน่ห์อันนี้เป็นหนัง
อ๋อมันกินแขก
กินแขกอะเนาะ
อืม
เหมือนกินแขกเหมือนประเพณีวัฒนธรรมการแต่งงานของชาวเชียงตุงนะคะเหมือน
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้กลับสมัยเจ้าผ้านะเนาะเดียนพระเจ้าอยู่หัวขี่จ้างอะเนาะ
แต่
โอ้
ไม่เนอะต้องเขาต้องเรียนหรือต้องค่ะว่าเราเป็นนะ
ถ่ายไหมอ่ะ
อ๋อ
หอมหู้ไงหอมหู้ปืนมันดีไง
โอ้ตัว
ไม่รู้ปืนมันดีนะคะ
อุ้ยอันนี้ชาวบ้านนะก็นี่
ฮะ อันนี้เป็นน่าจะเป็น
ชาวบ้านไปขายของ
ชาวบ้านเนาะขายของเนี่ยเนี่ยกับสมัยมันจะ
อ๋อ
ทำคุกทำอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะไป
นี่บัตรเนี่ยถึงเที่ยงอ่ะตัว
สองพันหนึ่งเนี่ย
ที่สองพันสิบอ๋อสองพันสิบเออเป็นมาตาน
สองพันสิบเนี่ยเนาะ
อ่า
มา ไปนะคะ เยี่ยมมากเลยที่เรามาเห็นวัดพระแก้ว วันนี้นะคะคือ
อุ้ยเป็นการลำวง
คือ โชคดีมากนะคะ
การลำวง
เนี่ย
โอ้
โอเตกันนะเนาะ
อันนี้
อันนี้
อ๋อเจ้าภาพ
หอเจ้าผา
อืม
โอ้เตกันนะเนาะ
อ๋อเจ้าภาพ
อันนี้จะเป็น เรื่องราวในอดีตนะคะที่หอหลวงพี่คนลุกอะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ดู
คนลุกมากเลย ไปดูดิ
อ๋อ
อันนี้เป็นปืนของเจ้าฟ้านะคะเป็นหอหลวงนะคะหอหลวง นี่ค่ะหอหลวงแล้วก็อันนี้คือจะเป็น จะเป็นมีการคว้อนลำแบบคือเจ้านางเนี่ยเนาะเจ้าฟ้าเจ้านางนะคะเป็นการคว้อนลำนะคะ
ใช่ค่ะ รับชม
อันนี้ก็จะเป็นการนั่ง ลำเหมือนศิลปะนะคะเป็นศิลปะที่เจ้าฟ้าสร้างมานะคะวัดนี้นะคะก็เลยมีเขียน รูปภาพหรือว่าเขียนหมายถึงว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะศิลปะนะคะศิลปะที่ เขียนไว้นะคะที่เป็นของเอ่อ เป็นวัดเจ้าฟ้านั่นเองนะคะ คือน้องใหม่ก็อธิบายไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะคะแต่
อันนี้เป็นอันเดิมของพัง
ว่าก็ให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ
โอ้
ว่าอะไรคืออะไรนะคะ
มีเหมือนกันลงไม่แทน
แต่ละภาพนี้สื่อความหมาย
เหมือนกับเสียงของมุสไง
เนาะแต่ละภาพแต่ละ
ค่ะมีมีความหมาย
แต่นั่นมัน เอ่อคือสื่อความหมายให้เราได้เห็นให้เราได้รู้นะคะให้รู้ว่าอันนี้คือเป็นวัด
ค่ะ ไอ้กองมุงเซิงเมื่อก่อนนั่นน่ะ
ให้กองมงซึงนั่นน่ะเนาะ
เมื่อก่อนนั่นนะแล้วก็การซ้อมน่ะเนาะโอ้มีเสียงมอด อันเป็นเรื่องปู่พาม
อันนี้นี่เป็น
เรื่องปู่พาม
เรื่องปู่พามเนาะอันนี้คือเรื่องปู่พามเป็นปนองวัดซะเนี่ย
อ่า อันทำ
พระเวสสันดรเนาะพระเวสสันดรนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
พระเวสสันดร โอ้ เป็นแต่คำเสียงพ่อเนาะ
โอ้แต่คำสมมติอะไรก็ได้วะ พูดแต่คำแต่กันเอง
แต่คำมันเนาะ เหมือนเป็นทองหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มันประตูอะ เอาไปไป
เอานี่นะ
เอาลูก ตัวคนเจ๊มองหัวหน้ากันนี่
นี่นะ
ยังไง
โอ้
ยาวๆนี่
คนเจ๊เมื่อก่อนยาวเตนอ
โอ้ เอาไงพี่ยังอ่ะ
เมื่อก่อนนี่ยาวเตยว่ะ ไป เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ศิลปะนะคะศิลปะพื้นเมืองหรือว่า เอ่อ กับเจ้าฟ้าแบบนี้นะคะเหมือน เหมือนว่ายังไงเราเราเข้ามาวัดพระแก้วนะคะเรารู้สึกว่า เหมือนมีชีวิตจริงนะคะเหมือนมีชีวิตจริงที่อยู่ในวัดแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดในวัดที่ วัดพระแก้วแห่งนี้นะคะ อันนี้คือเป็นนางนกนางนกนะคะนางนกแล้วก็กาโตนะคะเนาะกาโตเนาะ
เออการตัว
กาโตนะคะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัย สมัยก่อนนะคะสมัยโบราณที่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้เราเห็นอยู่นะคะวิธีการก้านกหรือว่า กองมุงเซอร์นะคะกองมุงเซอร์ข้างบนนะคะ แล้วก็ก้านกก้าโตนะคะยังมีให้เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้ามีงานปอยมีมีงานอะไรแบบนี้ก็จะมีให้เราเห็นนะคะ
โอ้ ของที่ลงก็ตัวตั้งนานอันอันตั้งนานกันนี่
ของใจอะเนาะ
ของใจนี่ใหญ่เลยตั้งนานกันนี่
อ๋อ
มันแต่ว่าจริงน่ะ
ฮะ
ไปเขาอ่ะไป
เอ้ยถ่ายผมไม่หรอนะเอ้ยถ่ายถ่ายศิลปะใส่ช่างนี่ถ่ายจริงๆนะ
โอ้โอ้ถ่าย ถ่าย
โอเคนะคะ โอ้ย โชคดีมากๆนะคะก็มีพระอาจารย์ท่านมาเปิด ให้นะคะเปิดให้ก็เลยได้ชมได้ชมนะคะได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะรู้สึกโชคดีมากเลยนะคะวันนี้เราสองคนมากันเองนะคะ ไปเราเอาเงินไปทำบุญกันนะ ไปรอบวัด
ไปถ่าย
ถ่ายซัง
ไปใกล้ๆกันใกล้ๆกันก็จะไป
ฮะ
มีนางนอกกากันแน่
ที่ไหนก็
ดูมีนางนอกกากันแน่
เรื่องหอกา
แต่สักพระเจ้า
เรื่องเหรอ
นางนอกกาดูตัวเราตัวเราเนาะเป็นไล่สีเลยนี่
ไหน อ๋อเนี่ย อ๋อนี่นะเนาะ อ๋อ อันนี้นี่นะคะ โอ้ตัวเอ็นติดปุ่มๆข้างบนเนาะ
โอ้
โอ้สวยงามมากนะคะ อันนี้คือ
โอ้ตรงแคมป์ไม่ต้องมีที่อะไรมากเลยเนาะ
ตุงอะเนาะ อันนี้เป็นตุงนะคะ ตุง ตุงแบบ งามมากนะคะ เป็นไม้ก่อน
เป็นไม้ค่ะ
เป็นไม้ทำนะคะ เป็นไม้ทำแล้วก็เป็นลวดลายที่สวยงามมากนะคะ มีสองทางเนาะ
เจ้า ที่เป็นไม้สมมติในนอนมันคือดีเลย
คือก็เป็นไม้ม่อนเนาะ
โอ้ ตรงแคมป์ไม่ต้องมีที่อะไรมาก
โอ้อันนี้จะเป็นทองเดียวหนึ่ง อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเอ้ยสีเงินกับสีทองนะเนาะ
เออ อ่ะเอออันนี้เป็นสีเงิน
เป็นเงิน เออเป็นเงินกับเป็นทองนะคะ แต่เมื่อกี้จะเป็นเงินนะคะ แต่อันนี้จะเป็นตองนะคะ เขาเรียกว่าตองนะ
หนูอันนี้เป็น
ตุงเงินตุงตองแบบนี้นะคะ
จอใจ นะเนาะ
นี่
โนจอใจนางดอกอะ
อ๋อที่เป็นเจ้าใจนะเนาะ
เออมันจะเป็น
เป็นเจ้านางเนาะ
อืม
โอเคนะคะเยี่ยมมากเลยไป ไปเราเราจะไปพระ ไม่ไปสอบถามหลวงพี่นะเดี๋ยวนะ
ในพี่ลูกอยู่ถ่ายงานมีกินไหม
โอเคนะคะไป เราจะไปถามพระอาจารย์ที่นี่นิดนึงนะคะ สอบถามนิดหน่อยเองนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลย
น้อยคนมากที่จะเข้ามาถึง
ใช่ค่ะ
วัดนี้นะคะ เอ่อวัดวัดพระเอ่อวัดพระแก้วนี้จะไม่เปิดเป็นสาธารณะเท่าไหร่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เนาะเราจะอยากมาชมแบบนี้เราก็ขอพระอาจารย์เข้ามานะคะ
ถ้ามันสำคัญโอ๊ย ถ้ามันสำคัญจริงๆหน่อยนั่นเนาะ
เนาะมันเป็นวัดอันของเจ้าฟ้าเนาะ เป็นวัดเจ้าฟ้านะคะ เนาะ อ๋อแต่อันนี้นะเทศใหม่อ่ะพี่บาเตะ
อันไหนประตูอะ
เนี่ยเป็นวัดเนี่ย
โนอันมาอุตูออกเนอะ
ฮะ
โนมาอุแล้วเอาสมองนตั้งแต่
เนาะ เนี่ยพระธาตุนี้นะคะ พระธาตุพระธาตุ ไหว้สาพระธาตุกันไหมนะ พระธาตุจะหลุแตกมากนะคะ ไปพระธาตุกัน นี่เป็นห้องน้ำจะเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ จะติดกับโรงแรมเลยนะคะ
โอ้ติดกับโรงแรมเหนือ
โรงแรมใช่ใช่ติดกับโรงแรม โรงแรมซึ่ง โรงแรมซึ่งเป็น
อยากไปนอน
โรง <laughs> พี่จะพูดเลย โรงแรมนะคะ ซึ่งเป็นของเจ้าฟ้านะคะ เมื่อก่อนจะเป็นหอหลวงเชียงตุงนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะก็จะติดกันเลยนะคะ
นี่ลองลองลองดูห้องน้ำ
ติดกันเลย เมื่อก่อนเป็นหอหลวงเชียงตุงนะคะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นโรงแรมไปแล้วนะคะ <laughs> เยี่ยมมากสระว่ายน้ำรู้สึกจะอยู่ข้างหลังนะ
ข้างหลัง
ใช่ สระว่ายน้ำอยู่ข้างหลัง แล้วก็ถ้าเราได้มานอนนะ
ค่ะ
เราได้มานอนเราจะใช้ชุดว่ายน้ำ
เราจะว่าย
<laughs> ให้ทุกท่านได้ชมนะ
<laughs> แต่ยังมีชุดว่ายน้ำนะคะ
<laughs> มีพี่มี
หนูยังไม่มี
เมื่อก่อนมีขายพี่มีหลายตัวเลยจริง
โอ้จริงเหรอคะ
เมื่อก่อนพี่ขายชุดว่ายน้ำนะ
จริงเหรอคะ
จริงมีมีมี
ใส่แล้วใส่แล้ว
มีชุดว่ายน้ำหลายตัวด้วย
ค่ะ
หลายตัว สีฟ้ารู้สึกสีฟ้ามันหวาน
เอ้ยเอ้ยชอบชอบชอบสีฟ้า
<laughs> ไปเลยนะคะ เราก็จะกลับกันแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสอบถามพระอาจารย์หรือว่าไปเอาปัจจัยไปถวายนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แกะสลักงามมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามอวิตนุเนี่ย
อุ๊ยลองเลย
มาไปเราจะกลับกันแล้ว เราก็ได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พระอาจารย์ที่นี่ไม่รับปัจจัยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่รับปัจจัยเราก็เลยมาใส่ที่ในตู้บริจาคนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
อืม ประตูโลตามประตูเนี่ยเนาะ
ใช่เมื่อก่อนเปิดประตูข้างหน้านี้
เฮ้ยเอาเอาสอบมาเมื่อตอนเกิดเนาะ
<laughs> ส่องออกไปข้างนอกก็จะเป็นวัดพระเจ้าหลวง นี่วัดพระเจ้าหลวง เอ้ยดิเปิดนี่แล้วอยู่นี่
เฮ้ยจะได้ดี
เออ วัดพระเจ้าหลวงนะคะ จะติดกันเลย บ๊ายบาย
<laughs> แล้วจะออกมาทำไมเฮ้ยพี่ไปถ่ายหน้าเหรอข้างหน้าวัดไง
<laughs> ไม่ไปแล้วใช่ไหม อ๋อเห็นหน้านะเห็นหน้าเราก็เอาไปทางคุณเนาะ
เออ
แต่เออ ไปนะคะ อันนี้คือข้างหน้าวัดพระแก้วนะคะ
ใช่ค่ะ
จะอยู่ตรงวัดพระเจ้าหลวงเลยนะคะ
เฮ้ย ถ่ายภาพกันเนาะ
นี่
โอ้เกสระหมดเลยพี่ดูสิ โอ้
สวยงาม สวยงามนะคะ เป็นศิลปะที่สวยงาม สวยงามงดงามมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ไปเลย เราก็ได้ขออนุญาตพระอาจารย์แล้วนะคะ เราได้มาถ่ายในวัดถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ฟ้าฝนก็ครึ้มๆหน่อยนะคะ เนี่ยปกติวันธรรมดาจะไม่ได้ไม่ได้เปิดนะคะ ส่วนมากในวันพระนี่เขาเปิดเนาะเปิดประตูเนี่ยเนาะ
เออวันพระสิบห้าค่ำค่ะ
วันพระสิบห้าค่ำหรือแปดค่ำหรือเปล่า สิบห้าค่ำอย่างเดียวเดินแปลงเนาะ
เออเรือนแปลง เออเรือนแปลง
เดินแปลงสิบห้าค่ำนะคะ
แล้วก็เรือนแปลง
ถึงจะเปิดประตูวัดพระแก้วนะคะ แล้วก็นี่ชื่อนะคะ
ถ่ายรูปไหม นี่ไงเสื้อไงนี่
ใช่ใช่ใช่ชื่อ ชื่อวัดพระแก้วนะคะแต่มองไม่เห็นอะไปใกล้ๆถ่ายรูปที่ไหน
ใครเนี่ยให้ปกคลิปน่ะ
ในวัดบิโย
ฮะ
ไปในวัดก็ได้
เอาใจไปก่อนเลยอะ
เออในวัดสวยกว่า นะคะอันนี้คือวัดพระแก้ว โอ้ไงชื่อเขา มหาใช่ไหม มหานะเนาะวัดพระแก้วนั่นเนาะนครเชียงตุงนั่นน่ะ
เออพระแก้วปฏิกุล
เอ๊ะเห็นเขาขายอะไรรู้ไหม
ส้ม
ส้มส้ม
เอาละ
เขาน้ำลายไหล
เอาเป้าเอาเป้า
กินก่อน
ลองกินดูไหม
ไปไป <laughs> น้ำน้ำลายไหล
อ๋อมันต้องพอกับนี้
มันส้มพอไหมไหน
เขาเป็นเจ๊กันนี่เราจะพอตั้มโอ้ยนี่ใส่ทุนเน่า
โอ้ อ๋อ กินเจได้ไหม
ฮะ
กินเจได้ไหม
มันก็เป็นเจ
นี่นะคะ
วัดวัด
ข้างหน้าจะมีขาย กินก่อนโทรมากินกินจ้ะ
ไม่มีเจ๊กิน
กินข้างหน้าสวยกันนะ อุ้ย อยากกินอะไรอ่ะ
สับปะรด
อยากกินอะไรคะ อันนี้ก็คืออันไม่สั่งเสือกิน
เราจะบอกอันนี้กันว่า
บางนานะ
เจ๊งหนึ่งว่ะ
เจ๊งหนึ่งนะ
เจ๊งหนึ่งเอง มันเป็นอันเจแซลมอนจื้ออันเป็นเจแซลมอน
เอาสับปะรดสับปะรดเฮงหนึ่ง ครับคุณจ้า
โอ้ย <laughs> มันผิดไม่ไล่เอาแล้วนะ
ก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
มีพันจ้านะคะ ยี่สิบกว่าบาทเนาะ
ค่ะ
สับปะรดเชียงตุง
ใช่แล้วค่ะ แต่อะสับปะรดเชียงตุง
แถวนี้จะมีของขาย ใช่ใช่ ที่เราแบ่งโอ้เฮงหนึ่ง
เออเมา
เอาดิเงินทำบุญไม่เอาไม่ได้ดิ
มันใจกับมันเป็นสังกายไปก็มีคนตายแล้วเนี่ย
ก็เงินให้ตั้งบุญเนี่ยเอามามาอะไรคือกับมาอะไรบุญ
เอา
เอาเลยเออ ไปนะคะไปเดี๋ยวเราก็จะให้ดูตรงนี้แล้วก็กลับกันแล้วนะ
อ่า
โชคดีมากเลย
อู้นี่ก็สวยมากประตูน่ะ
อันนี้วัดพระเจ้าหลวงนะคะ วันนี้มาสายบุญ
วัดหงพง
โอ้ยผู้ผิดผู้ผิดวัดโหขวงนะคะ วัดโหขวง เดี๋ยวเราให้ดู
อันนี้คือถนนคนเดินเนาะ
ใช่ตอนใช่นะคะตอนนี้คืออะไรนะถนนคนเดินนะช่วงค่ำๆจะมีของกินของขายเต็มเยอะแยะมากมายนะคะแต่อันนี้คือจะเป็นคนห้องว่ากังไซบานนะเนาะ
เออเป็นไฟบานโอ้ต้นไม้นี่ห้าปากปีหกปากปี
ต้นโพนะคะต้นโพที่นี่ประมาณห้าร้อยกว่าปีแล้วนะคะที่ กับ สมัยนะคะสมัยเจ้าฟ้านะที่ เอ่ออยู่ที่นี่มานานมากแล้วก็ เอ่อพี่น้องชาวเชียงตุงนะคะก็นับถือมากนะคะว่าเวลาทำอะไรทำงานหรือว่างานบุญอะไรก็จะมากราบไหว้ที่นี่เป็นประจำนะคะก็คือเป็นกลางกลางใจบ้านนะคะก็คือเทวดาเทวดาบ้านนั่นเองนะคะบ้านเมืองนะคะเทวดาบ้านเมือง ไป โอเค กินข้าวหลามกินกะเอาซื้อไปบอกเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์และกด
กดแชร์
subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สุดยอดมากนะคะ ที่เราได้มาเห็นวัดพระแก้วโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันเลย เร็วๆ <laughs> รู้สึกมันจะแหงนหน้าหน่อยนึง
<laughs> โอ้
โอเค โอเคนะคะ
<laughs>
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ <laughs> พอดีมือไม่นั่นนะก็ต้องสวัสดีนะคะ
<laughs>
ค่ะ มือไม่นั่น <laughs> มือไม่นั่น
มือไม่น่า ไม่มือไม่น่าอะไรนี่ติดหนูแล้วติดหนูแล้วนี่เอาไป
ไปเราไปซื้อข้าวมุนข้าวหลามมุนข้าวหลามมุนนิดนึงนะคะ
ค่ะมุน
แล้วก็จะกลับกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไว้เจอกันนะคะ เอ้ย กลับงามๆหรือยัง <laughs> กลับงามๆสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
<laughs>